วันนี้ผมมีแขกรับเชิญครับ เป็นแขกปริศนา
เราจะไปซื้อส่วนผสมเพื่อทำของกินชนิดหนึ่งเป็นเมนูที่เชื่อว่าพี่ภูมิต้องไม่เคยทำมาก่อนแน่นอน
ได้ไหมเอาแบบตรงๆ คนหัวครัว สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้าน ที่เคารพรัก วันนี้ผมมีแขกรับเชิญครับ เป็นแขกปริศนา เราจะมาออกเดทกับนางเอกยังไม่เปิดหน้ายังไม่เปิดหน้า <laughs> ไหนทักทายหน่อยทักทายหน่อยเดี๋ยวนี้เขาเดาได้หรือเปล่า The Masked Singer
สวัสดีครับวันนี้นะครับมาร่วมรายการกับพี่ภูมิอีกรอบนึง
เฮ้ย
อีกรอบนึงหมายความว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย ต้องขอบอกก่อนว่ารายการคนหัวครัวเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอนะครับที่เก่าแก่ที่สุดเนี่ย มันเริ่มถ่ายทำมาแบบงูปลาปลาโง่ๆเนี่ยประมาณสัก5 ปีที่แล้ว นี่คือแขกรับเชิญคนแรกของรายการคนหัวครัว เราไม่ได้เจอกันมานานมากแล้ว
ใช่ครับผม
ตอนนั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่
ใช่ครับผม
ทุกวันนี้
เป็นอะไร
<laughs> เรียกว่า เป็นสาวเต็มตัวแล้ว
อ๋อ
โอเค วันนี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญประจำรายการคนหัวครัวของเรานะครับ น้องยีนแก้วเล่ เย้ อ้าวพี่ยีนเป็นไงบ้าง
อืม
5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอัปเดตตัวเองหน่อยสิว่าไปทำอะไรกันมาบ้าง
โอ้ยชีวิตทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม
<laughs> ถึงกาลเวลาจะเปลี่ยนไปแต่เราไม่ได้เปลี่ยนแปลง <laughs> คือไม่มีการพัฒนา <laughs> เรื่องของเรื่องคือ
ย่ำอยู่กับที่
<laughs> ย้ำอยู่ที่เดิม
ไม่คือเราเป็นแบบว่าโอเคทำงานไปเก็บตังค์ไปแล้วใช้ชีวิตไปด้วยไงในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ย
ก็เรียกว่า work hard play hard
ที่ผ่านมาคือ
ทำงาน
work hard play hard ตอนนี้แม่งก็ต้องเบรกเก็ต
ตอนนี้
โควิด
ไม่มีให้ work แล้ว
ตอนนี้
สถานการณ์โรคปิดนะครับคุณผู้ชมทางบ้าน
โควิดครับผม
ครับผมหัวทิ่มกันเลยทีเดียว มันก็คือหยุดกองกันหมดใช่ไหม
ถูกต้อง
เบรกยาวเหรอ
เบรกยาวเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เรียกว่าพักผ่อนจนไม่มีเวลาทำงานแล้วนั่นเองครับผม
ประมาณนั้น
ขอเข้าเรื่องแบบตรงๆเลยก็แล้วกันพี่ยีนเกวลิน
ลุยไปจ้ะ
ความรัก ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ว่างเปล่าเหมือนเดิม ที่ผ่านมามันเคยมีไงแต่พอไม่มีก็อยู่คนเดียวดีกว่า
เอ้ยโสดเหรอ
มีตังค์เลี้ยงตัวเองได้แค่ทำไมคนไม่ดีใช่ไหม
เปิดใจไหมหรือว่ายังโฟกัสเรื่องงานอยู่
ก็เปิดนะคือถ้ามีเข้ามาคุยถามว่าเรายินดีที่จะเรียนรู้ไหมก็แน่นอนพร้อมเรียนรู้เสมอแต่ว่าถามว่าตอนนี้อยากโฟกัสกับงานไหมอันแน่นอนโควิดมาขนาดนี้นะขออนุญาตแบบทำงานก่อนอะไรอย่างนี้
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดบอกว่าเปิดใจเนี่ยสเปคหนุ่มของยีนเป็นยังไง
อุ้ยสเปคหนุ่มเป็นยังไงอะถ้าสมัยเด็กๆอะบอกเลยเรื่องมากเป็นผู้หญิงที่แบบจะเลือกเยอะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้แต่ตอนนี้ทำไมไม่รู้มันคิดน้อยลงเลยมันอะไรวะ
อ๋อเหรอ ทุกวันนี้มันเหลือยังไงบ้างแล้วจาก list ยาวๆเนี่ย
คือมันเหลือแค่ว่าผู้ชายให้เกียรติ
อ่า
ถ้าเป็นผู้ชายที่ให้เกียรติเราอะเนี่ยคือ happy สุดๆเลยอะไรเงี้ยอะฐานะถามว่าต้องมีไหมอย่างน้อยๆก็อย่ากัดก้อนเกลือกินอะไรเงี้ยคือแบบตั้งใจขยันทำงานแล้วก็แบบสร้างอนาคตไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ๋ออันนี้คือคำพูดวัยนี้นะครับผ่านมาอีก5 ปีเรามาเจอกันไม่ต้องให้เกียรติหนูก็ได้ <laughs> ไม่มีจะแดกไม่เป็นไร <laughs> ขอให้เป็นผู้ชายพอ
คือใครก็ได้ใช่ไหม
ไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์ด้วย
เป็นคนยังไงเป็นคนแบบ
สบายง่ายๆชอบอยู่บ้าน
เบื่อเบื่อชอบทำอะไร
เล่นเกม
อ๋อเด็กติดเกมเหรอ
ว้ายเกมเมอร์ <laughs> อุ้ยเป็นอะไรที่ผู้ชายโคตรชอบเลยนะ
อยู่บ้านติดเกมนี่คือหนุ่มๆชอบสไตล์การเที่ยวเป็นยังไงหรูหราอะไรอย่างงี้ไหม
เกมเมอร์ คือไม่เที่ยวผับ ไม่หรูก็ได้อะไรก็ได้เที่ยวป่าเที่ยวเขาเที่ยวได้หมดเลย
ผู้หญิงพูดงี้ทั้งนั้นอ่ะถึงเวลาแม่งโอ้ย
เที่ยวทะเล อุ้ยเอาตรงๆนะเพราะอะไรรู้ป้าคือเข้ากองถ่ายแม่งป่าทั้งนั้นเลย
ต้อง rooftop อ้าวเหรอ แล้วได้ข่าวว่าตอนนี้ทำธุรกิจอะไรด้วยเหรอ
จริงๆมีหลายอย่างมากแต่ตอนนี้คือถ้าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่แล้วก็เป็นโปรเจกต์สตาร์ทอัพเลยเนี่ยก็คือเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับการวิ่ง
ครับ
virtual run
อ่า
ซึ่งอันนี้คือเพิ่ง launch ออกไปเมื่อประมาณเมษายนเลยจะเป็นโครงการที่ co กับคีโต
สำหรับคนคีโตเนี่ยก็คือมาวิ่งได้และสำหรับคนเค
วิ่งได้
โตล่ะ
เคโตเหรอเคโตก็วิ่งได้
อ๋ออะไรครับมันจะตุงๆหน่อย
แต่ว่าขาอาจจะเบียดหน่อยหรือเปล่า
มันจะตุงๆหน่อยมันจะตุงๆหน่อย ทีนี้เนี่ยวันนี้เราจะมาออกเดททริปกัน วันสบายๆวันหนึ่งของยีนอยากทำอะไร
ปกตินะวันที่สบายสบายที่สุดคือนอนเล่นเกมอยู่บ้าน
อ่า
แต่ทีนี้แบบโอเคในเมื่อแบบมาออกทริปกับพี่ภูมินะเราก็ต้องแบบว่าหาอะไรทำถูกไหมอย่างเช่นแบบว่าเราจะไปซื้อส่วนผสมเพื่อทำของกินชนิดหนึ่ง
โอเค
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่ภูมิทำ
ได้
<laughs> เป็นเมนูที่เชื่อว่าพี่ภูมิต้องไม่เคยทำมาก่อนแน่นอน
ผมเป็นเชฟ
ไม่รู้ ว่าเป็นเชฟนะจ๊ะ
ผมก็ผ่านมาแล้วระดับหนึ่งครับยีนเกวลิน
อ่ะโอเค ไม่คือเอาตรงว่าต่อให้ทำไม่เป็นก็อร่อย
บอกสิว่าผมเก่งยังไงก็ ถึงไม่เคยผมก็ทำอร่อยเพราะผมเก่ง
โอเคก็ได้พี่ภูมิเก่งที่สุดแล้วตบมือ
ไปเรื่อยก็เอางี้ก็เลยวันนี้เป็นแบบว่าวันสบายๆไปซื้อวัตถุดิบกัน
อืม
น้องยีนเป็นคนกำหนดเมนูว่าอยากกินอะไร
อ่า ใช่
สักพักหนึ่งเดี๋ยวพี่จะกลับเข้ามา
อืม
ทำครัวนะครับวันสบายๆครับกับนางเอกสาวยีนเกวลินโอเคข้างหน้าอยู่ไม่เกิน2 โลครับเดี๋ยวเราจะถึงพารากอนแล้วก็เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันที่พารากอนกันเลย เจอกัน คืออะไรอะ
คุณสืบนะ
ปกป้องป่าไม้ นี่ผมต้องออกตัวหน่อยแล้วครับผม ถึงแม้ว่ากรมหลายๆกรมอาจจะชอบหาว่าผมเป็นคนทำร้ายทรัพยากรธรรมชาติแต่เนี่ยผมก็เป็นคนรักป่าไม้ครับอย่างไหนวะ
ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ค่ะ
อย่าหาว่าผมทำลายธรรมชาติอย่างเดียวเลยนะคุณผู้ชมทางบ้านครับผม เอาล่ะสรุปวันนี้ เมนูที่ยีนเกวรินตั้งโจทย์คือ
วันนี้จะมาทำพาสต้าเห็ดทรัฟเฟิล
สุดยอด
โอ้
เกิดมาไม่เคยทำ
เราชอบคิดโจทย์หินหินให้ไง
ธรรมดาจะเป็นสายแบบข้าวผัดกะเพรากับแก้มขี้เหล้าอะไรเงี้ย
เอาก็เปลี่ยนแนวบ้างเห็นไปลุยแบบลุยป่าลุยเขามาตั้งเยอะบ้างก็ต้องใช้ชีวิตให้มันดีอยู่ที่บ้านบ้างอะไรอย่างงี้ดูหุ่น
เป็น วันนี้จะเป็นเมนูชีวิตดีนะครับผมโอเคงั้นสิ่งที่เราต้องการมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไป
มา
ไล่หาซื้อกัน
ลุยค่ะ
แล้วเนื้อสัตว์เขาใส่อะไรอ่ะ
จริงๆใส่ไก่หรือใส่หมูก็จะโอเคแต่ว่าใส่ไก่จะดีสุด
โอเค
ใช่
เราไปหาไก่ที่อลังการที่สุดดีกว่า
เป็นยังไงไก่อลังการที่สุดจะพิสดารมากนะเดี๋ยวมันกินไม่ได้
อะไร ไก่แปลกๆไก่แบบ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไง
สวัสดีครับสาวๆไก่อะไรที่ดีที่สุดในพารากอนครับ
เพียวค่ะ
เที่ยวโอ้สุดตีนเลยมันมีแบบตัวไหนหรือชิ้นไหนส่วนไหนที่แบบสุดยอดมากไหม
ถ้าเป็นขายดีก็จะเป็นอกไก่น่องไหมล่ะ
อันนี้ก็ดีที่สุดแล้วเหรอ
นี่ไงอกไก่ลีนเข้าใจว่าอกไก่ลีน
นึกว่าแบบจะมีไก่ดำมาจากแบบทั่วเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยงั้นก็เป็นอกไก่ก็ได้ค่ะเอาสัก
ได้นะ
3-4 อกก็ได้ค่ะเผื่อเอาไปกินต่อที่บ้าน
สามโลค่ะ โอเคเราได้เนื้อสัตว์แล้วนะต่อไปเราไปดูเส้นพาสต้ากัน
โอเคเราไปดูว่าเส้นแบบไหนอลังการที่สุดครับผม
เราไปดูดีกว่า
ธรรมดาแล้วคุณเป็นคนทำอาหารไหมครับคุณยีนเกมริน
ไม่ทำค่ะ
สุดยอดเลย
ทำเป็นแต่อาหารอิตาเลียน
โอเค
เพราะว่าพ่อสอน
โคตรเท่
จริงเหรอไม่คือเป็นคนทำอาหารไทยไม่เป็นเพราะว่าแบบอะไรใส่อะไรบ้างว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องใส่กี่ช้อนต้องใส่ยังไงแต่แบบคืออาหารอิตาเลียนมันแค่กะกะแล้วมันก็คืออร่อย
โคตรเท่ งั้นวันนี้เราเปลี่ยนโจทย์ให้ยีนเกวลินทำอาหารให้พี่กินดีไหม
ไม่จะบอกว่ามันเป็นเมนูที่ง่ายๆอันเดี๋ยวเราผ่านนมแล้วเราไปซื้อนม
ดูจากราคาเลยอันไหนถูกที่สุดเอาขวดนั้น
โอเค
โอเค
ไป ต่อไปนะจ๊ะเราก็จะไปหาแป้ง
มอนจิลาเหรอ
ไม่ใช่ แป้งสาลี
เล่นแล้วเงียบเลย
ไม่คือคิดชื่อแป้งต่อไปไม่ออกแบบมีแป้งไหนอีกว่าอะไรอย่างเงี้ย มีแต่แป้งเค้กเนอะ
นี่ไงต้องถามสองท่านนี้ สวัสดีครับพ่อสตรีครับ ผมอยากจะหาสารีอเนกประสงค์ครับพี่ครับยกลังเลยครับ
อ่า ยกลังก็ดีนะคะ พี่จะได้ไม่ต้องเติม
ครับผมนี่คือ the best ไหมครับพี่
จะมองมุมนั้นก็ได้นะคะ
แล้วถ้ามองมุมนี้ล่ะครับ
มองมุมนี้ก็เป็นอีกด้านหลังค่ะ
โอเค
มีด้านหน้ากับด้านหลังค่ะจะมองมุมไหน
โอเคครับผม โอเคถูกต้องครับทุกอย่างมีหลายมุมมองนะครับ
โอเคนะคะ ใช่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 
ขอบคุณนะครับพี่ครับขอบคุณครับ
แล้วก็อันนี้อันนึงนะคะ นี่ก็สาลีเหมือนกันตากบ
อันไหนแพงกว่ากันครับพี่
คุณภาพไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ราคา
ยี่ ผมจะซื้ออันถูกครับ
โอเคนั้นถูกต้อง
เอาอันนั้นถูกต้อง ตอนนี้เมืองไทยก็มีเลยนะแบบ self check out ก็คือจ่ายเงินเองนะครับ อันนี้คือพี่จะชอบมากเลย เมืองนอกเป็นอย่างนี้หมดเลยครับ เพราะว่าไม่มีใครดูเราเลย ใช้ความเชื่อใจนะครับผม ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ เลยป้ายเลยป้าย ที่เราซื้อมาทั้งหมดเนี่ย
อืม
อันเราซื้อมาเยอะมาก แล้วพี่ซื้อของใช้ งูปลาปลาเยอะด้วย จริงแล้วสปาเกตตี้หรูๆทำให้แฟนกินที่บ้านนะพี่ว่า อันนี้น่าจะได้ประมาณสัก 4-5 มื้อนะ
ใช่
ดีไม่ดีงบประมาณเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่200 บาทเท่านั้นเอง
ถูกต้อง
แต่มันมาแพงตรงนี้ นี่คือตัวแพงเป็นเหตุที่แพง
นี่อันนี้คือแพงมากเลยอะเห็นราคาแล้วจะเป็นลม ดูราคาดิอยู่ดีก็พุ่งมาเลยอะ
โอเค
ใบเสร็จทั้งหมด
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่บ้านครับ See you ขอต้อนรับเข้าสู่ Kitchen Stadium มันพูดว่าอะไรนะ อาเลควิซีน มาดูวัตถุดิบต้องใช้กันนะครับ
มา
ที่เราต้องใช้ก็มี
อืม
อกไก่
เห็ดแชมปิญอง ไผ่เส้นพาสต้า
น้ำมันทรัฟเฟิล
จะพูดว่าเห็ดทรัฟเฟิลไม่ใช่นี่หว่า
หัวหอม
กระเทียมมีนมมีแป้ง
เอาล่ะเราจะเปลี่ยนกติกานิดนึงเพราะว่าพี่ไม่เคยทำเพราะฉะนั้น
โอเค
ยีนจะเป็นกุนซือ
เห็นไหมว่าเราเชื่อว่าต้องไม่เคยทำมาก่อนแน่ๆ
งั้นขั้นตอนแรกทำอะไรครับจินตนาการว่าเราเป็นกอร์ดอนแรมซี่
โอเค
เรามีลูกมืออยู่ในครัว
โอเค
ชี้สั่ง
มาขั้นแรกนะครับต้มเส้นก่อนเลยต้มต้มต้ม
ครับ
ต้มเส้นต้มเส้น
ต้มน้ำนะครับ
ต้มสิครับเราจะต้มเส้นยังไงล่ะคะ
มันยังไม่เดือดครับผม
อ๋อเหรอ
ช่วยทำให้มันเดือดนะครับ
ทำยังไงคะ เนี่ยเหรอฮัลโหล
ครับ ระหว่างเราต้มเส้นเราสามารถเตรียมเครื่องอะไรได้ครับ
เรามาผสมแป้งก่อนเราจะทำน้ำซอส
น้ำซอสใช่ไหมครับ
ใช่แล้วมาน้ำประมาณ1ส่วนน้ำที่ดื่มได้นะครับ
เพราะว่า ได้ครับและนี่คือน้ำดื่ม
<laughs> โอเคครับ
คุณบอกนะว่าเมื่อไหร่พอครับ พอไหมครับ
พอครับ
พอแล้วเหรอ
นี่คือเราจะทำให้อันเนี้ยแค่ละลายน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะใส่นมเข้าไปอีก
เราก็ใช้แค่ส้อมตีให้มัน
ตัวต้มใช่เราจะตีให้แป้งมันละลายจริงๆแล้วเวลาทำแป้งมันก็คือแบบว่าค่อยๆเติมเข้าไป
ละลาย ต้องทีละนิดทีละนิดอย่าไปใส่ทีเยอะ
ทีละหน่อยใช่ไม่อย่างนั้นมันก็จะแบบว่าเหลวไป
ๆ ธรรมดาแล้วมีหนุ่มทำกับข้าวกินบ่อยไหม
ไม่มีจ้าทำเองจ้ะ
เฮ้ยสมัยก่อนเวลาพี่แบบว่าจะ ออกเดทกับสาวนิดหนึ่งในเทคนิคของพี่เลยนะคือทำกับข้าวใช่เพราะอะไรรู้ไหม
ต้องทำกับข้าว <laughs> ทำไมเราไม่เห็นมีเลยวะ
รู้ไหมทำ
คือจะใส่ยา
ป่า รอเข้าบ้าน
ถ้วยเล็กๆถ้วยหนึ่งไหมเอาเราเอามาละลายข้างนอกหน่อย
<laughs> ได้ครับ ไม่ต้องความสูงมาก
คือจริงๆเขาใช้วิปปิ้งครีมทำเลยด้วยซ้ำแบบสำเร็จมันง่ายไป ละลายสิลูก นี่คือวิธีการเร่งให้มันละลาย
เป็นคนตลกไหมเราเป็นคนตลกไหม
เป็นคนตลก
เอาเหรอ
ตลกอะไรดี
ตลกแดก
ตลกดี
<laughs> แล้วเป็นคนชอบผู้ชายตลกไหม
เราเป็นคนชอบคนอารมณ์ดี
อ้าวเสร็จแล้ว
สับเห็ดสับกระเทียม
คือจริงๆแล้วทุกอย่างเราเตรียมไว้ได้เลยเตรียมไว้
ใช่
ลงหม้อ
เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเอาไก่กับกระเทียมเดี๋ยวเราจะไปผัดก่อน
ทีเดียว คุณยังไม่เลิกทะเลาะกับขนอยนะครับ กระเทียมนี่คือไม่ต้องกลัวเลย
ใส่ไปเหอะฉัน
ใช่ ดู step การซอยครับคุณผู้ชมดู step การซอย
ง่า
ซอยทีซอยทีซอยที
ซอยอะไรครับ
<laughs> ดีใจจังเลยไม่ได้เจอเธอมานานมากยินดีมาเรียน
ถามว่าซอยอะไรครับ
ซอยกระเทียมสิครับ
โอเคครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันลงน้ำแล้วมัน
เดี๋ยวมันก็จะฟีบ
เดี๋ยวมันจะเขาเรียกว่าอะไรแล้วมันจะเหี่ยวหมายถึงเห็ดเลยครับ
เหี่ยว เห็ดครับไม่ใช่แฮมครับ
<laughs> คุณเป็นคนทะลึ่งไหมครับคุณยีนเกบริน
ไม่ครับอยู่กับคนทะลึ่งถึงจะทะลึ่งครับ
ผมรู้สึกถึงความออเดนเต้ โอ้สวรรค์ อย่างที่คุณผู้ชมทางบ้านชอบ
ถ้าไม่ได้ก็พรุ่งนี้อยู่โรงพยาบาล
รับประกันความลีน ลดเร็วที่สุด ดีที่สุด ธรรมชาติที่สุด กับ Slim Set 7 วัน 21 มื้อ 1,999 บาท ส่งได้แล้วทั่วประเทศ มาครับ เย็ดเข้ น่ากินมากพี่น่ากินมาก
เรียบร้อย เมื่อกี้ลองชิมแล้วเป็นไง
ยอดความอลังการ
มาค่ะหิวแล้วค่ะ
เราจะมาจัดจานกันนะครับ
มา ตอนนี้พาสต้าเราก็นุ่มกำลังดี
เส้น นี่ใช้ประมาณแค่ครึ่งถุงเองนะเพราะแสดงว่า1ถุงที่คุณซื้อมาเนี่ย
ถุงหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณ 1-4 ครั้ง
มัชรูมซอส พริกไทยดำหน่อย การนิชครับเพื่อให้ได้ความสดชื่น
หน้าตาดูดีมากค่ะ
หมายถึงอาหารนะครับ
อาหารค่ะ
<laughs> ประมาณ ขออนุญาตชนแก้วนะครับผม
เอาเลยค่ะชนน้ำเปล่า
เชียสนะครับ
Cheers
หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานาน คุณต้องลองชิมแล้วหรอว่าฝีมือการทำอาหารของผมมันตกลงไปไหม
อืม
6 ปีที่ผ่านมา
อืม นี่เมนูที่ไม่เคยทำเลยนะเนี่ยสุดยอดอ่ะลองชิมเห็ดกันนั้น ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะเนี่ย ดีมากหรือว่าจะหิววะเนี่ย
ก็ได้อยู่ลองดูครับพวก
อุ้ยดีดีดี
ชิมบักเก็ต
อืม รสจัดเลยนะ
ส่วนตัวเป็นคนพี่บอลกินเค็ม
อืม
ถ้าไปพี่จะกินให้มันเค็มกว่าอีกหน่อยได้ไหม
อร่อยอร่อย
เอาแบบตรงๆ
อืมอร่อยจริง
ห้ามโกหกถ้าเกิดว่าคุณโกหกเนี่ยขอให้คุณโดนหวยแดกตลอดชีวิต
ไม่เคยซื้อหวย
เอาละ งั้นโกหกได้ เต็ม10คุณให้เท่าไหร่
ให้10เลยแล้วกัน
จริงเหรอ
เอาก็ไม่เคยทำไม่ใช่หรอ คือถ้าทำได้ขนาดนี้คือแบบให้ไปเลยจริงๆ
ผมบอกแล้วครับว่าผมไม่ได้แค่เป็นผู้ชายหน้าตาดีอย่างเดียว
นอกเรื่องแล้ว
ต้องขอบคุณน้องยีนมากครับที่แวะเวียนมาร่วมรายการเราเพราะว่าครั้งที่แล้วมาก็แฟนคลับหลงรัก
อืม
ความสดใสของน้องยีนอยากให้กลับมาเยี่ยมเราบ่อยๆขึ้น
อ่ะได้
นะครับผมทุกๆ3 วัน
ด้วย
ทุกๆ3 วันออกสัก EP นึงแล้วก็ก่อนที่จากลาวันนี้มีอะไรจะฝากถึง FC หน่อยไหมครับ
มี
จัดมา
เดี๋ยวเอาโปรเจกต์ดีๆมาฝากแล้วกันเนาะก็คือเป็นโปรเจกต์ Virtual Run นะคะซึ่งพี่ภูมิก็เคยทำเนาะเมื่อปีที่แล้วแต่เดี๋ยวม
ครับ มี ของมาดูของ
ของมามีของเอาของมาดูดีกว่า
มาดู
อันนี้คือเอามาให้ดูแค่ส่วนหนึ่งนะ และทีนี้ก็คือเป็นของส่งมอบให้พี่ภูมิด้วยนะคะอ่ะสิ่งนี้เลยดูซิเพื่อนทำน่ารักมากเลยนี่คือทำส่งวนแบบ
ขอบคุณมากครับ
ไฟแลบ
นี่ก็คือ
เป็นโลโก้
ทีโต
ใช่แล้วเป็นทีโต
ส่วนเนี้ยอะไรโต
<laughs> เทโต ซึ่งเสื้อก็จะเป็นเสื้อ crop top นะคะใส่มาก็จะแบบเอวลอยนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็จะใส่แบบ
อ๋อ น่ารักสดใส
ใช่เราก็จะใส่เสื้อออกกำลังกายที่มันแบบ sport bra ข้างในแล้วก็ใส่ในคุมได้เลย
อันนี้คือของพี่ก็เป็น ลายเดียวกันใช่ไหม
เป็นเสื้อ เป็นลายเดียวกันแต่ว่าคนละสีไม่
ของพี่ก็เอวลอยไหม โอ้นึกว่าเอวลอยใช่ไหม
กลัวเห็นพุง
เอ้า นี่เสื้อคู่เหรอเฮ้ยคุณใส่ทรงวาตางี้เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะเริ่มจิ้นนะเนี่ย
เอาใจ
เดี๋ยวเราขึ้นเป็นเว็บเป็นเบอร์ติดต่อให้
ได้เบยนะคะ
วิ่งกันเยอะๆนะครับช่วงโควิดนี้ใครที่เรียกว่าสุขภาพแข็งแรงมีภูมิต้านทานสูงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปลอดภัยเยอะแล้วก็อีกอย่างก็คือเราไปทำเหี้ยอะไรไม่ได้ช่วงนี้อย่างน้อยเป็นช่วงที่ดีที่เราสามารถที่จะ
ใช่ ดูแลตัวเองเนาะทำให้สวยๆหล่อๆแล้วเปิดตัวออกมาอีกทีหนึ่งเปี้ยงปังไปเลยแล้วกันโอ้
ใช่ ใช่ ปังเลยปังเลยหลังจากนี้คือเก็บตัวพอออกมาให้โลกมันต้องรู้
เออ
กระดอคุณจะไม่แห้ง <laughs> ชอบเสียงหัวเราะแล้วกันเดี๋ยวเปิดวาร์ปน้องยีนให้ด้วยนะครับทุกเส้นทางไปติดตามกันได้และเกิดว่าอยากให้น้องยีนมาออกอีกก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราก็อยู่ในช่วงโควิดไม่ได้อยากจะไปเจอคนอะไรมากมายนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเพื่อนๆพี่น้องสนิทกันในวงการทุกคนอยู่อย่างปลอดภัย แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า See you bye.